สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอนครับผม ตอนนี้กับเวลาประมาณสี่โมงแรงครับพี่น้องผมนี่เบิ่งบรรยากาศล่มล่มครับพี่น้องล่ม คุณครับ ล่มกำลังมาแห้งพี่น้องผมบาดนี้ พญไส้ก็เลยสิเอาว่าวเครื่องบินดวงนี้ไปทดสอบแลนเบิ่งไหมครับพี่น้องผมหลังจากมือนั้นลงใส่กกสะข้ามพัมโลด ปีกหักที่ละกระชากดึงเพราะว่าบ่กล้าขึ้นมดแดงหลายย่านตก <laughs> ก็เลยเอาไปเข้าโรงซ่อม ซ่อมเรียบร้อยแล้วบัดล่มมากก็สิเอาไปทดสอบลองเบิ่งครับพี่น้องผมว่ามันสิเป็นคือเก่าบ่หรือมันสิห่มใส่กกสะข้ามอีกคือเก่า <laughs> ลูกมือนั้น
ไม่เอาดวงมาเรียนวะ
มือนั้นลงเฮียลงแห้งอีหลีจังจังไดจังหัวสักจังหวะเดี๋ยวมันเป็น คือมันเป็นน้ำลมบ่ เบิ่งแล้วน่าสิเป็นน้ำลมหลายกว่า
ไม่เอาตัวมาเรียนวะ
ฮะ
วาวแดง
นี่นะครับมือแลน
ไม่เอาวาวแดงวะ
ฟิล์ม ไปเอาว่าวแดงมือนี้พ่อยี่ไส้ว่างมืออื่นบ่ว่างนี่ อืมเดี๋ยวแดนตกไปเอามาแลน เดี๋ยวแลนว่าวดวงนี้ก่อนจังเขาเมื่อ เพิ่นสิไปเอาว่าวอีหยังเพิ่นเกาะ
สองของส่งปีเตอร์
สองของส่งปีเตอร์สีแดง เพิ่นสิเอาปีศาจแดงเพิ่นมาแลนครับพี่น้องผม พอเพลงไส้ก็เลยว่าแลนดวงนี้ก่อนว่าซั่นเอาผูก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 เข้า เตรียมไปจวดเบิ้งมันสิเป็นจังไดอาการมันบาดนี้ เมื่อนั้นน่าสิเป็นน้ำล่ม ล่มกระแทก แบบว่าตอนเมื่อนั้นมันล่มใหม่ล่มล่มล่มแรกของปีนะครับผม ล่มแรกของปีก็เลยเบ้าขึ้นอยู่ดีๆอยู่บ่อยู่ก็ หัวสักลงมา น่าสงสัยป้าพี่น้องบ้านเอาไปเบ้าไปแลนครับผม พูดละครับพี่น้องนะสนามปล่อยว่าวพญซ่าอยู่พุ่นก็ไพ่พุ่นละครับผม
ไปเอา
ดึงเสือกขวมเกาะขวมป้าเขาไป แลนเบาในป้าเขาเขียวพี่น้อง ผู้ลงคนเวลาสิว่าเป็นบ้า <laughs> บ้ากับบ้าแต่พ่อใหญ่ไส้กับบ้า บ้าแลนเบา เห็นล่มมาบ่ได้จวดอย่างเดียว <laughs> เห็นล่มละจวด คนมักจวด ไปพี่น้องก็ไผ่ก็ไผ่ สถานที่ปล่อยว่าว เดี๋ยวก็รู้กัน ครับพี่น้องผม ตอนนี้เขาก็มาหอดหมองปล่อยว่าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องผมกลางป่าเขาเขียวละเขากำลังถอกนี่ครับผม ห่วงเขากำลังงามไปอีกประมาณเดือนหน้าคือสิได้เกี่ยวอยู่ครับ ล่มกำลังดีพี่น้อง มาลุ้นกับว่าวเครื่องบินดวงนี้ไหมครับผมหลังจากที่ทำการซ่อมแซมแล้ว มันสิเป็นจังได อ้าวหารุ่นพี่น้องผม เอ้า อ้าวคืนย่างสวยงามเลยพี่น้องบ้านนี้ ปล่อยเสือกใส่ฟิล์มปล่อยเสือกใส่ สุดยอดเลยบาทนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า สุดยอดมากๆย้อนเสือกใส่ฟิล์มย้อนเสือกใส่ ลมเทิงกำลังมาพี่น้องตอนนี้กำลังไล่เสือกใส่ครับผม นี่ครับเป็นไงพี่น้องสุดยอดวะครับผม โอ้ยปวดเอ็นคอเดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองด้านหนานพี่น้องพี่น้อง จูบบ่ฟิล์ม บ่จูบปานใดลมบ่ทันแห้งที่นี่ เดี๋ยวพ่อก่อนฟิล์มพ่อก่อน เอาผูกไว้เลยบาดนี้บ่ลงดอกบาดนี้ ติดลมล่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งมุมมองด้านหนานพี่น้องบาดนี้โอ้ยเหลี่ยมตา นั่นครับพี่น้องผม มุมมองด้านหน้า สุดยอดเลยบานพี่น้อง โอ้ หลังจากไฟแล่นสองสามไฟบ่ขึ้นจากเถื่อเถื่อสุดท้ายข้างปลายไม้ ลงใส่ปลายไม้บาทนี้บ่ลงบาทนี้แน่นอนละบาทนี้ สุดยอดเลยครับผม ขึ้นเที่ยงขึ้นงามครับบาทนี้ บ่าวเก่าแต่ปีกายครับพี่น้องผมเป็นเครื่องบินขนาด ร้อยห้าสิบเซน นี่แหละครับ พ่อใหญ่ไส้ก็เอามาอัปเกรดใหม่เมื่อติดไม้ครับผมลอกกระดาษออกแล้วก็ติดไม้ครับผม แล้วก็มาแลนให้พี่ให้น้องเบิ้งนี่แหละครับผม นี่ครับมุมมองด้านหน้า มือนี้ลมดีดีพี่น้อง นี่แหละครับผมความสุข แลนวาวฟังเสียงสนุกพ่อใหญ่ไส้อยู่กลางทงครับผม นี่เบิ้งบรรยากาศพี่น้อง แถวนี้บ่มีบ่มีบ้านคนครับผม โดนๆอยู่ไกลๆฝุ่นคนก็บ่ค่อยมาหน้าบ่แม่นบ่ได้อยู่ในเขตชุมชนครับ ถ้าอยู่ในเขตชุมชนนี่เขาก็สิด่าอยู่เนาะฟิล์มเนาะ
นะพี่บ้าเรียนบ้าย่ำนี่เพิ่นได้ว่าแล้ว
<laughs>
เรียนเรียนสิทางไงบาน
กล้องมันอาจสิสั่นแน่พี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ชายซูมภาพนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง สนุกกำลังลั่นกำลังดังครับผมแต่ว่าก็บ่ถึงกับลั่น ลมเทิงกะมีพอส่งส่งส่งวาวได้ พอเอาวาวได้พอ พอวาวอยู่ได้ว่าง่ายๆพอวาวส่งโตได้ ไปใส่ไปขวาได้ซ้ำกันน้องฟิล์มบานนี่ ทั้งสองดวงเลย <laughs> สุดยอด สุดยอดมากๆ
ครับ ครับบอกซูเปอร์แมนกันไป
<laughs>
ซูเปอร์แมนแดง
เดี๋ยวซูเปอร์แมนมาแลน เขาไปเอามาแลนไป
เขาต้องไปปวดเขาต้องไปเอาหางในกองย่างหางยวนอยู่งะอยู่ย่าง
หางอยู่ทั้งกองย่างอีก
บ่ได้อยู่เทิงอยู่อันหางมันพาดขึ้นไว้เห็นไหม
อาดได้มาบ่น้อมือนี่
เห็นไหมหางยิบหางยิบซ้ำไหม
<laughs> ไปเร็วๆเด้อ
เงาผู้ใดเต้นหุ่นล้างที่หน้าอยู่หุ่น
เพิ่นเพิ่นสิไปเอาว่าวเพิ่นมาปล่อยอยู่หน้าครับผมหน้าพ่อใหญ่สายปล่อยอยู่ในบ้านบ่ได้ผู้เฒ่าจมผู้เฒ่าปล่อยว่าซั่น
สนุกขั้นน่ะขั้นมือนั่นละ
<laughs> เออ ไปเร็วๆ <laughs> ไปอะครับบ้านนี้ <laughs> มันเป็นมัน <laughs> แต่เฮ็ดเวียกมันแนวนี่บ่ บ่มีคำบรรยาย นี่ครับพี่น้องผม สุดยอดสวยงามครับพี่น้องผม ครับก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหมองสุบอนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้ครับผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำในเด้อครับเด้อ ปีนี้เปิดฤดูกาลตั้งแต่หัวปีครับผมเอาแบบหัวปีเลยปีกายนี่มันลาโพด ปีนี้แก้โตไหม มีความพร้อมสุดๆครับพี่น้องผมบ่ฮู้ว่าทั้งอื่นเปิดฤดูกาลแลนกันละไปครับแลนกันละไปน้อทั้งอื่นก็ได้ พ่อใหญ่ไส้เอาละเด้อครับเด้อ ครับผมอยู่ดีมีแห้งทุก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 คนครับผมสวัสดีครับ